สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศแต่งตั้ง มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ให้ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชายชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีลุยศึกU23 ชิงแชมป์เอเชียและ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2021 หรือ AFF ซูซูกิคัพ 2021 และฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023
ความศรัทธาต้องบอกว่าความคลั่งไคล้ลงไปเลยนะคะแป้งทำฟุตบอลหญิงแล้วก็จนกระทั่งมาทำทีมท่าเรือนะคะก็ ผ่านหลายจุดมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาสำคัญของฟุตบอลชายที่จะเกิดขึ้นที่มักจะพูดกันอยู่เสมอก็คือว่าในที่สุดเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหานักกีฬาจาก สโมสรหลักได้เพราะว่าเนื่องจากอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะเนื่องจากแป้งก็สวมหมวดประธานสโมสรท่าเรือด้วย
ครับ
เราจะเห็นได้เลยนะคุณเจว่าจริงๆแล้วเวลาจะเรียกตัวนักเตะมาทีมชาติไทยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยต้องเสียสละอย่างแท้จริงเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงที่ว่าในการเล่นทีมชาติเนี่ย แป้งเชื่อว่านักเตะทุกคนเนี่ยอยากติดทีมชาติแต่ว่าในการเล่นทีมชาติแน่นอนมันสู้กันสุดหัวใจอยู่แล้วมีโอกาสบาดเจ็บอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสโมสรทุกคนก็มองเป้าหมายที่ว่าจะกลัวนักเตะของตนเองบาดเจ็บเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของแป้งในวันนี้แน่นอนนะคะหลังจากลุกจากการแถลงข่าวเนี่ยนะคะจริงๆแป้งก็ได้พูดคุยกับ หลายสโมสรแล้วนะคะจริงๆก็ต้องพี่วิเองเนี่ยนะคะก็เป็นผู้ใหญ่ที่แป้งรักแล้วก็ support แป้งมาตลอดแป้งได้พูดคุยกับพี่เนวินนะคะซึ่งพี่เนวินก็เป็นครูที่แป้งอย่างดีในตอนที่แป้งได้เข้ามาทำไทยลีกครั้งแรกนะคะแป้งได้พูดคุยกับ
ครับ
ปิ๊บปวิน ภิรมย์ภักดีนะคะเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ไทยลีกเมื่อปีที่แล้วนะคะก็แป้งเชื่อว่าหน้าที่ของแป้งอ่ะเดี๋ยวแป้งก็ต้องประสานนะคะให้ได้ขอวิธียังไงที่จะทำให้การขอตัวนักกีฬาที่ดีแล้วก็ไม่ทำให้ทีมของเขาบอบช้ำเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้มันมีเรื่องการกักตัวมันมีหลายๆอย่างซึ่งอันนี้แป้งคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องประชุมกัน
ครับ
กลุ่มทุนหลายกลุ่มที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสมาคมฟุตบอลมาแต่ระยะเวลายาวนานแป้งก็เชื่อว่าเขารักในกีฬาฟุตบอล แต่แป้งเองก็มองเห็นเช่นกันว่าจริงๆฟุตบอลมันเป็นกีฬาของคนชาติไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย แป้งคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคนทุนใหญ่หรือคนทุนเล็กหรือใครก็ตามเนี่ยก็น่าจะเข้ามามีส่วนร่วมในสมาคมฟุตบอลได้ ดังนั้นเนี่ยแป้งเองไม่ใช่กลุ่มทุนใหญ่นะคะแต่ก็ต้อนรับทุกกลุ่มทุนนะคะถ้าจะมาร่วมด้วยช่วยกันที่นี่นะคะแล้วก็ต้อนรับแป้งคิดว่ามันเป็น พื้นที่ของทุกคนแหละนะคะพร้อมรับทุกคอมเมนต์แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ค้างคาใจแฟนบอลว่าแป้งจะเข้าไปแทรกแซงการทำงานของโค้ชไหมจริงๆโค้ชทุกคนน่ะรู้อยู่แก่ใจตั้งแต่ทำบอลหญิงแล้วก็โค้ชที่ทำท่าเรือทั้งหมดนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
แป้งเนี่ยว่าหน้าที่ผู้จัดการทีมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ดูแล บำรุงสุขบำรุงขวัญบำรุงขวัญและกำลังใจของทั้งนักเตะ ของทั้งสตาฟโค้ช
ครับ
ของทั้งแม้กระทั่ง เด็กเก็บลูกทุกคนแหละคนทำสนามทุกคนนะคะแล้วก็หลายคนคงจะมองว่าที่ผ่านมาเคยเป็นมีประเด็นกับโค้ชโชคทวีจริงๆแล้วแป้งได้พูดโทรศัพท์กับโชคทวีนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาวงการฟุตบอลน่ะมันคือวงการแห่งพี่น้องอย่างแท้จริง
สมาคมเล็งเห็นว่า มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ ผู้ซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลไทยมาถึง 15 ปี มีทั้งความรู้ความสามารถ และประสบการณ์ในการนำฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปร่วมแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วถึง 2 สมัย และมีสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือหัวใจที่รักในฟุตบอลไทย ทั้งในระดับสโมสรและระดับทีมชาติจึงมีความเหมาะสม มีความพร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมเติมเต็มการพัฒนาฟุตบอลชายทีมชาติไทยให้ยิ่งใหญ่และมีความก้าวหน้า เพื่อก้าวขึ้นเป็นทีมชั้นนำของเอเชีย รวมถึงเพิ่มโอกาสในการเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีระดับโลกต่อไป ในการนี้สมาคมจึงมีความยินดีที่จะประกาศแต่งตั้ง มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำให้ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชายชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยมีภารกิจในการพาทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือก ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2021 หรือ AFF ซูซูกิคัพ 2021 และฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023